หน่อย เพื่อนเพื่อนไหน เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ Kitrito นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่น Allain นะครับผมจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผมไปดูในเกมกันเลยฮะ แถมตอนนี้ยังเจอเป็นบัตเตอร์ไฟด้วยนะครับดูว่าจะเป็นยังไงนะยีน่า offlane นะไม่รู้ว่า top เซิร์ฟหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่แน่ใจ top เซิร์ฟก็ดีดิยิ่งได้คอนเทนต์ <coughs> หลบไปแล้วจังหวะหนึ่งบ้ายังมี อีกหนึ่งจังหวะเหรอวะเนี่ยอุตส่าห์หลบไปละโอเคครับใจเย็นนะก็ค่อยๆเล่นยีน่าเขาไปไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่หลอดนิดๆหน่อยๆหยอกๆนะเพื่อนจบล่างนะป่าเขาเป็นบัตเตอร์ฟลายนะครับผม ได้นะเพื่อน อุ้ยไม่มีใครเล่นแฮะ ทำมาถอยได้ปะหาละพาเพื่อนตายปะเนี่ยเมื่อกี้ถ้ามีคนมาซ้อนอีกคนหนึ่งนี่น่าจะได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรฮะจะดักเราเพื่อนเราเสีย creep ไป wave นึงเลยนะทีมเรากลางอย่าเพิ่งไปกลางนะครับผลัดกันเดินแล้วกันเพื่อนน่าจะได้อยู่เฮ้ยระวังนะฉี่น่าจะได้นะครับอุ้ยสวยสวยจัดเลยทีมเล่นดีแต่ฉี่ไม่น่ารอด รอดก็แย่แล้ว ได้นะเพื่อน ผมไหวนะเนี่ย เพื่อนโอ้โหถ้ามาเร็วนิดนึงอ่ะได้เอาจริงสวยครับอย่างน้อยก็ได้ assist แล้ววะใจเย็นนะ เฮ้ยสวยจัด ไปฉีพาไปหน่อย โอ้โหไม่ทันว่ะ ขอโทษที เมื่อกี้ล็อกหัวฉีไปแล้วนะ เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมเวลาไอ้เวเลสปั่นไม่มีไอ้รูป skill วะ bug ปะเนี่ย คลิปก่อนนะฮะสังเกตนะผมไม่ค่อยได้เล่นกับยีน่าเลยนะเพราะผมค่อนข้างจะเป็นคนที่ชอบเคลียร์และเดินเติมนะครับ ช่วงก่อน4นาทีนะเพราะว่าก่อน4นาทีป้อมเราไม่แตกนะครับ เราสามารถเดินได้นะฮะ อันนี้ไง เขามียีน่านะ ผมไม่ตามดีกว่าเขาเสีย flick แล้วนะครับแจ้งเพื่อนนะฮะเมด flick แล้วนะ ไม่ได้ไปหรอเพื่อนเอาจริง มีเลนต้องเคลียร์ว่ะ โอ้ยแรงจัด อุ้ยแรงไปยีน่าโดนปิดว่ะสวยครับ เฮ้ยเราระวังนะเพื่อน โอ้ ได้ปะวะน่าจะได้แหละ โอเคฮะ เมื่อกี้ลำดาบเดียวพอนะฮะ โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบเสียนกไปแล้ว โอเคครับ เล่น safe ๆนะฮะ ยีน่าน่าจะเล่นเป็นนะฮะ คนนี้ ไงว่าอะไร โอเค save แล้วกัน เฮ้ย ระวังนะ เฮ้ย ทำไมเล่นไป เฮ้ย ฉีเล่นคนเดียวสุดจัด แต่ว่าบทเราน่าจะต้องปล่อยนะครับผม บอกเลยว่าโคตรสุด ฉีอยู่ตัวนี้ นะฮะ เราปล่อยไปเลยนะ เพราะว่าถ้าเราอยู่กันน่าจะ กันยากอยู่นะ ไม่ไหวเพื่อน มังกรกันฉี ค่อยๆเล่นนะฮะ เพื่อนน่าจะเอาล่างปะเฮ้ย ตันโดน ลองเวเลสนะ ต้องถอยมานะ อุ้ย เล่นสุดจัด โอเค เคลียร์กลางให้แล้วกัน บัตขึ้นบนนะครับ มีหน้าลงล่าง โอเค อย่างนี้เราเล่นข้างล่างเลย โอ้โห เจ็บว่ะ โดนไคฟรีฮะ ช็อตเมื่อกี้ รีเลือดก่อนฮะ ตอนนี้เงินเรานำบัตอยู่300นะครับ ถ้า1-1เนี่ยสู้ได้นะ บอกเลย อุ้ย อุ้ย มีหน้าใจเย็น โอ้โห บัตรสุดเกิน ได้เวเลสฮะ อย่างนี้น่าจะได้บนนะครับ โอเคฮะ เฮ้ย ตรงกลางน่าจะมีประเด็นว่ะ เอาดิเพื่อน ไม่มีป้อมกลางแล้ว เอาบัตรนี่แหละ อุ้ย บัตรแรงไปมุ้ย ต้องถอยแล้ว ไหวก็ตามมาเพื่อน โอ้ เมื่อกี้น่าจะแปลเมด อุ้ย ชิบหายแล้ว พูดถึงเมด ไอเวเดย อันติถูกจังหวะจังวะ อ๋อ ไอ้กดยอมแพ้ทำไมครับเนี่ย ฮัลโหล เอาคนเลยแล้วกัน โอเคฮะ ขอบคุณลาวิวที่สตันให้นะ อ๋อ ขอบคุณมาก ถ้าไม่ได้สตันจากนายนี่เราน่าจะไม่รอดนะครับ เคลียร์ dark ก่อนเพื่อน โอเคฮะ เคลียร์ dark แล้ว มังกรกัน มังกรกันเพื่อน ข้างล่างระวังนะ เขาอาจจะแอบเล่นก็ได้นะครับ โอ้ อย่างนี้เราโคตรรวยเลย คลิปกองนี้ ทำให้เรากลายเป็นมหาเศรษฐีนะครับ เมื่อกี้ ไล่ให้ เดี๋ยวไล่ให้ ไม่ได้นี่งอนนะ อุตส่าห์ไปไล่ตัวอื่นให้แล้ว ตรงนั้นน่าจะมีแค่เวเลตัวเดียวนะครับ เมจเขาไม่มีแข็งด้วย เอาเล่นห้าวอย่างนี้ตายนะเพื่อน ตายสวย โอเคฝากรับล่างด้วยนะครับ มีหน้าข้างบนน่าจะไม่มีใครนะฮะตรงกลางระวังนะเพื่อน โอเคฮะ3 วิ 2 1 วิมีอันติโอ้โหเพื่อนรีบเล่นไปโอเคดักได้นะตรงนี้ไม่ดักดีกว่ารีบว่ะ โอเคเขามีเปิดแมปเล่นติดพุ่มยากนะเนี่ยอย่างเงี้ย ยากว่ะ โอ้ยีน่ามานะฮะเมื่อกี้ผมเลยไม่เข้าสุดนะถ้า1-1กับพัดผมคิดว่าไหวนะครับตอนนี้แต่เมื่อกี้มันมียีน่าด้วยนะ ผมว่าไม่เสี่ยงดีกว่านะครับถอยมาก่อนไหมเยอะนะเพื่อนเอ๊ะและ Celica อย่างแรงอ่ะบอกเลย บัตอยู่แถวแถวเลสฮะตอนนี้ อุ้ย ถอยนะถอยนะไม่เล่นนะเพื่อนโอ้แล้วทีมตรงข้ามเดินอย่างสูงอ่ะ โอ้ทีมเขาเงินตามจริงป่าวะเนี่ยเดินสูงโคตรโอเคฮะเพื่อนเอา dark นะ ไม่รู้ว่าทีมตรงข้ามจะเอามังกรป่าวะ เฮ้ยอย่างนี้ได้ปะตันโดนไม่โดนด้วยถ้าตันโดนน่าจะมีคนตายนะบอกเลยตอนนี้ซื้อเป็นไม่ซื้อตัดเลือดฮะซื้อก่อเกิดโอเค เปลี่ยนก่อเกิดนะฮะบัตได้เนี่ย ไปไหนเพื่อนไปไหนโอเคอุ้ยแต่ฉีเราไปตายข้างบนฮะไม่น่าเลยเพื่อน อ่ะหมียังเอาบัฟฟ้าไม่เสร็จอยู่เลย บ้าเอ้ย จังหวะสวนแล้วนะเนี่ยต้องเอาสักอย่างแล้วเนี่ยทีมตรงข้ามอ่ะเอาอะไรสักอย่างทีมตรงข้ามแล้วช็อตเนี้ยโอเคครับน่าจะได้ป้อมนอกนะฮะไม่น่าถึงกับบาแลกนะถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อนเอามังกรก่อนอย่ารีบดิใจเย็นโอเคโอ้ยโดนอันตีเมียดิผ่านแล้ว อุ้ยชิบหาย แรงจัด ต้องเสียฟิกเลยวะเนี่ยแรงปุยมุ้ยมังกรไหมเพื่อนเอาเลยเหรอรอเขาซ้อนนะเว้ยเขาน่าจะอยู่ L ขวานะครับ ระวังด้วย หรือไม่ก็ โอเคลาวิวได้อยู่ ลองยีน่านะเพื่อนเวฟ3ทางนะ ใจเย็นนะเว้ยมีคอนี่เราอยากเล่นอยู่นะโอ้มีแครี่ไอ้นี่ให้วะ ไม่ไหวอะไรเงี้ย โอ้ไม่ไหวเพื่อนใจเย็น ลาวิวโดนด้วย ดูเลือดก่อนเพื่อน ดูเลือดก่อน อ๋ออย่างนี้ขอ จัดไอเทมก่อนนะฮะ ดาวจะเกิดมาทุกคน อุ้ยชุดเดียวหาย สวยครับลาวิลทำดีมากเลยนะฮะ ตันจังหวะหลายๆจังหวะนี้โคตรสวยเลยนะโอเคมาดากันเพื่อนมา จัดประมาณนี้นะครับ เซตตอนเซตขาเกิดนะ ผมเรียกงี้นะฮะ เฮ้ย ทำคลิปก่อนไหม ถ้าทีมเขาไม่มีเมจอีก7วินะ ถ้าจะรีบก็ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะฮะ ไม่มีอันติด้วยนะ แครี่เขา ไม่ถือว่ามีวะ ไม่มีละ เมจ โอเคครับ เอาป้อมก่อนนะฮะ โอเค ดาร์คเข้าแล้วนะ นี้จบได้นะครับ จบเลยละกัน GG ครับผม โอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เอาละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไว้คลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็เอาไว้เจอกันครับผม บาย